ตอนที่ 16 ชีวิตมีคุณค่าจากการให้ จงดูแลช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งเวลาสำหรับเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงานบ้าง หรือจัดสรรเวลาสำหรับทำงานอาสาสมัครทุกเดือน ไม่มีอะไรจะเติมพลังใจให้เราได้มากไปกว่า การได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่ขาดแคลนจริงๆ จิลเลียน แอนเดอร์สัน ความสำเร็จที่แท้จริงคือการช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จด้วย การที่คนบางคนได้รับการศึกษาอย่างดีในสังคมที่ยังเต็มไปด้วยคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มากขึ้นเรื่อยๆนั้นไม่อาจถือได้ว่าเป็นความสำเร็จ วินสตัน เชอร์ชิลพูดไว้ว่า เราดำรงชีวิตอยู่ได้จากสิ่งที่เราแสวงหา แต่เราทำให้ชีวิตมีคุณค่าได้จากการให้ การสละเวลาเพื่อผู้อื่นเป็นเหมือนการเยียวยาจิตใจคุณเองให้ได้ระบายความทุกข์และทำให้คุณติดดิน ตอนที่ 17 โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ จะกังวลกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ไปทำไม ในเมื่อคุณไม่สามารถจัดการอะไรกับมันได้ แล้วทำไมจะต้องวิตกกับสิ่งที่คุณควบคุมได้อีก ถ้ามัวแต่วิตกกังวลอยู่นั้นจะทำให้คุณไม่ได้ทำอะไรเสียที เวลไดเออร์ เลิกวิตกกังวลกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เพราะมันจะทำให้คุณเสียพลังไปโดยเปล่าประโยชน์ คนเราใช้เวลาไปมากมายเพียงใดที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตนเองเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วยังต้องเสียพลังเพิ่มขึ้นไปอีกกับการพร่ำบ่น ทางเลือกง่ายๆที่ให้ผลดีมากกว่าคือ จงโฟกัสไปกับเรื่องที่สามารถควบคุมและจัดการได้ ตอนที่ 18 อิสรภาพทางการเงิน ความมั่นคงทางการเงินของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับงานที่ทำ แต่อยู่ที่ความสามารถของคุณที่รู้จักคิด เรียนรู้สร้างสรรค์ ประยุกต์ ความมั่นคงไม่ใช่เรื่องของความร่ำรวยที่มี แต่เป็นเรื่องของความสามารถในการหาเงินต่างหาก สตีเฟน โควี คุณไม่จำเป็นต้องร่ำรวยเป็นเศรษฐีถึงจะรู้สึกว่าชีวิตประสบความสำเร็จ ความร่ำรวยเงินทองเป็นเพียงหนึ่งในตัวชี้วัดความสำเร็จเท่านั้น อย่างไรก็ตามการจะบรรลุในสิ่งที่เป็นความฝันและเป้าหมายชีวิตได้ จำเป็นต้องมีเงิน และการจะได้เงินมาคุณก็ต้องมีแผนและการกำหนดเป้าหมายทางการเงินเช่นกัน ผมไม่เคยเห็นคนสำเร็จคนใดที่ละเลยเรื่องการเงินของตัวเอง ตอนที่ 19 ใช้ชีวิตออฟไลน์บ้าง ปิดอีเมล โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต กำหนดเวลาที่จะใช้ไปกับเรื่องเหล่านี้เพื่อจะได้มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ต้องทำจริงๆ เทคโนโลยีเป็นผู้รับใช้ที่ดี แต่เป็นเจ้านายที่แย่ เกรเซต ลูบิน การใช้เวลาออนไลน์มากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตได้ เช่น ความเครียด ความเหงา ทักษะทางสังคมต่ำ ความนับถือตัวเองต่ำ ขาดการออกกำลังกาย และหลุดจากโลกความเป็นจริง เราได้พลาดช่วงเวลาอันสำคัญกับคนที่เรารักหรือเปล่า จงใช้เวลาเพื่อดื่มด่ำ เรียนรู้หาประสบการณ์ กับสิ่งที่กำลังอยู่ตรงหน้าคุณ ตอนที่ 20 มุ่งมั่นสู่เป้าหมายเดียว ผึ้งไม่เคยต่อยและผลิตน้ำผึ้งไปพร้อมๆกันได้ มันต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จะต่อยหรือจะผลิตน้ำผึ้ง เอมานูเอล คลิฟเวอร์ ความสำเร็จต้องอาศัยความใส่ใจมุ่งมั่นทั้งในแง่ของเวลาและพลัง ไม่ว่าคุณต้องการบรรลุความสำเร็จในเรื่องใดก็ตาม เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเกิดจากความตั้งใจมุ่งมั่นในเป้าหมายนั้นๆ J.K. Rowling ใช้เวลาวันแล้ววันเล่าเขียนหนังสือแม้แต่ในช่วงที่มีเงินเพียงเล็กน้อย และความยากจนกำลังย่างกรายเข้ามา ความมุ่งมั่นในเรื่องเดียวของเธอทำให้แฮร์รี่ พอตเตอร์เกิดขึ้นในโลกนี้และนำความมั่งคั่งและความสำเร็จที่ไม่ได้คาดหมายมาให้เธอ ความมุ่งมั่นปรารถนาจดจ่อในสิ่งเดียวถือเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจุดมุ่งหมายของคุณจะเป็นเรื่องใดก็ตาม